มาเก็บของ
ว้าวนี่มันเล่ทอง
เอา อะไรไหม
ไอ้วา
โหลจะเอาอะไร
อะ
มีใครจะเอาอะไรไหม
กูไม่ได้ขุด กูไม่ได้ขุดเพื่อน
ไอโยงอ่ะกูไม่ได้ขุดไอ้นี่
กูถามว่าจะเอาอะไรไหม
เอา
กูอยู่บ้านจะเอาไหมกูอยู่บ้านจะเอาอะไรไหมกูอยู่บ้าน
มาเอา อยู่ตาเปล่า
เอาส้มตำ
เราอยู่ตาเปล่า
ใส่ไก่ย่างด้วย
หรอ กู
โยงกูไม่ได้ขุด
แอ๊ก
เอาไปที่ขุด
มึงขุดมึงขุดหลังคาเนี่ย
เอาไปที่ขุด
ฮัลโหลใครจะเอาอะไรไหม
ที่ขุดโยง
โอ้นี่ไงพี่แอ๊กเจอแล้วไม่ต้องแล้ว
ฮัลโหลไม่ใช่ได้ยินกูไหมเนี่ย
ได้ยิน
มึงพูดอะไรมึงไม่ได้ยิน
เออมึงพูดแบบอุบาทมากเลย
เสียง
โยงแล้วว่าโยง
บอกว่า ที่อยู่บ้านใครจะเอาอะไรไหม
ไม่เอา
เออ
เอาถุงยาง
เสียงอย่างเฟี้ยวเลย
จอมเต้าตูดแมว
คือกูว่าต้อง
เฮียแล้วว่า
อ๋อถุงยางไซส์
คนเหมือนเธอ
59ครับ
หรือฟังไม่เลยไหม
โยงชิบหายแล้วอุดละไอ้โยง
ไม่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  มึงว่าการไม่ได้ไม่ไม่ไม่
เออรู้
ได้ยังได้ยินยังฮัลโหล
ได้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 เขาแบบเป็นคนถึกทนนาน
ชัดไหม ชัดไหมชัดไหมชัดไหม
ไม่ชัดเลย
ไม่ชัดมั้งเออชัด
ใครไปขุดว้า
เป็นลาวาตัวไหนแล้วเลย
เรื่องวุ่นของวัยรุ่นอา เรื่องวุ่นวุ่น <coughs> ของวัยรุ่นอา
วัยรุ่นลาวา
เรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นอา
นี่นะอะไรโอเค
ฟังอะ
หำดำหำก็ดำ
เลี้ยวมาตรงนี้แล้วก็โอเคสวย
ที่อากายดำก็ดำ หำดำ โอ้ยแกคำ
ดำดำใบคุณข้างบนต่อ
หำดำหัวรถดี ใส่ละ
ดำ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 
เรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นทำดำ
เอามึงกูสีบอกอันนี้
ใช่ว่ามันขุดสี่บล็อกเหรอกูบอกแล้วว่าสามบล็อกกูว่าบอกสี่บล็อก
สิบล็อกเคียอะไรกูบอกว่าห้าเนี่ยห้ายุงมันห้าบล็อก
แล้ว
ห้าบล็อกเลยเหรอ
หนึ่งสองสาม้
โอ
แล้วมันจะเลี้ยวยังไงอ่ะ
เอ้ยมันขาดอีกบล็อกหนึ่ง
ก็ผู้ชายไงผู้ชายไงมันจะ เลี้ยวยังไง
เดี๋ยวอะไร อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไร
เลี้ยวทาง
เดี๋ยวอะไร
โอ้นี่เป็นไรเลยเอ้า
เอางงงงงดิสัตว์งงดิงงงง
เออกูงงเหมือนกันนี่เป็นไรเฉยเลยขุดมา
เอางง งงงงงง
ว่า
เอางงมาทีนี้เดี๋ยวนะพิกัดเท่าไหร่วะเชี่ยพิกัด Y90มึงคิดดูแล้วกันดวงดีขนาดไหน
วาย 90เจอเรเทอร์ไลท์อะครับโอ้
Y90อ่ะ ได้เรื่องไหมเนี่ย
โอ้ยยงยงไอ้ไง
เกินมากินนะ
เชี่ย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 
หายแล้วไง
วัยรุ่นลาวาปิดลาวาก่อน
อดดิอดอดอดลาวะอดลาวะอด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 
อุดอยู่
ฮ่า พูดแล้วเหรอเนี่ยยังเนี่ย
กำลังอุดไง
ล้าง
<laughs> รีบบอก นี่ลาวาอีกแล้ว โอ้ น้ำ <laughs> สระลาวา
<laughs>
24 ชั่วโมง
สัตว์ลาวา24 ชั่วโมง
เอออย่างนั้นได้อยู่บนสระลาวา20 ชั่วโมงเหรอ
ครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะทำเป็นการขนย้าย NPC เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะมาฟังวิศวกรหยงฮะวิธีการทำเป็นไงบ้างครับ
อ่ะครับ โอเค อย่างแรกนะคือเราต้องวางน้ำแข็งบล็อกเป็นบล็อกนะเพื่อเป็นการประหยัดน้ำแข็งนะก็สมมติถ้าใครแบบมีน้ำแข็งเยอะๆก็วางเป็นบล็อกแบบ ยาวๆเลยก็ได้นะไม่ต้องเว้นนะ อย่างนี้อย่างนี้เสร็จปุ๊บก็วาง ไปเรื่อยๆครับวางไปเรื่อยๆวาง ไปเรื่อยๆใช่ก็วางไปเรื่อยแหละก็จะไปจะถึง ถึงสถานีบ้านแล้ว โอเค
เอ้ย
สถานีบ้าน
แล้วก็ผมมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือต้องวาง ปุ่มหรือไม่ก็เป็นแผ่นเหยียบตรงที่น้ำแข็งนะเพราะที่น้ำแข็งมันสามารถทำให้ monster เกิดได้
อ๋อ
ใช่
สาระจาก
เออแล้ว NPC จะมา
น้องหยง
NPC จะมาไงอ่ะ
EP 1
NPC จะมาไง
เออใช่ดีมัน
ก็ให้มันนั่งเรือ มา ก็ง่ายๆก็ให้นั่งเรือมาทีนี้แหละ
คือเราต้องจับนั่งเรือ
โอ้
เอาอุ้ย
มาใช่ไหม
เดินเดี๋ยว
เช็ค
เดี๋ยวนะเกือบไอ้เหี้ยเกือบเดินไปแล้วอ่ะเดี๋ยวนะพอแล้วมา
ใช่ทีละตัวทีละตัว
เกือบเดินไปเหี้ย มันขุดเร็วเกินอ่ะแล้วมันแบบยังไงอ่ะพอมันขุดเร็วปุ๊บแล้วมันคือแบบ
อะไรวะมีอะไรกันเกิดขึ้น
อุ้ยเชี่ย
เมื่อกี้
เฮ้ยพี่เลย
อะกูวางผิดใช่ไหมแล้วกูแบบกดขุดตรงนี้ปุ๊บแล้วแม่งพอขุดทีเดียวปุ๊บแม่งทะลุไปด้านล่างแล้วกูเกือบเดินไปแล้วอ่ะ
สงสารนะฮะ
คือแบบ โอ๊ยเกือบแม่งทั้งเกือบทำตัวเองตายเนี่ย
ดีมาก
เนี่ยทดสอบความเร็วโอ้ ทดสอบความเร็วหน่อยดิ
ความเร็วก็ใช้ย่อยฮะทุกคนดูดิ
นี่ขนาดใช้คนเดินแล้วยังเร็วเลย
โอ้นี่อันตราย
ไม่ใช่ย่อยนะเนี่ย
ต้องเริ่มต้นมาตั้งแต่ตรงนี้ได้
เลยอ่ะ
แต่คือแนะนำก่อนถ้าอยากให้มันเร็วๆอ่ะใช้นั่นก็ได้ไหมครับพี่เฟอร์แนนหรือว่า
คือมัน
power เร็วก็ได้แต่ เวอร์ชันนี้มีเหรอแบบมาครับพี่เฟอร์แนนนี้เวอร์ชันนี้ไม่มีไหม
แล้วก็ไปตั้ง
ก็ลองดูดิก็ลองดู
รางรถไฟนะฮะ
เออเดี๋ยวกูรอเดี๋ยว
ก็ลองมีเหล็กเลย
เพื่อที่จะ
แล้วก็
ตั้งทางรถไฟตรงนี้มาที่ฟาร์มเหล็ก
ที่ข้ามฟาร์มแกะอะไอ้ข้ามฟาร์มแกะ ข้ามฟาร์มแกะไปเลยหรือมันก็ออกด้านนอกก็ได้เดี๋ยวเราทำด้านนอกก็ได้
ไม่เดี๋ยวมันมีพื้นที่อยู่
ฟาร์มฝั่งไหนดีฟาร์มเหล็ก
ตรงฝั่งนั้นน่ะฝั่งนั้นพื้นที่เยอะมาก
เอา
เออได้
เอ้ย ตรงไหนวะ
เอาปันล่ะ
นี่ไข่ไก่เยอะจังกล่อง
ฟาร์มเหล็กเอ้ยเขาขอดูข้อมูลทีแบบเขาไม่ค่อยมั่นใจไปเดี๋ยว
โอเค
กูเอา
ว่า
นี่
มันต้องเอาไอ้อะไรถึงไหน หนึ่งคือเราต้องการเตียงแล้วก็ต้องการซอมบี้
นะฮะใช่เตียงมีแล้ว
ซอมบี้ก็ทำเหมือน
แล้วก็ต้องการเตียงอีกอันหนึ่ง
เตียง เตียงได้แล้วเตียงได้อยู่แล้ว
ซอมบี้ทำเหมือนฟาร์ม monster อะ
ไม่ใช่ซอมบี้คือมึงลากมาจากข้างนอกก็ได้
ว่าอ๋อไม่เราทำแบบว่าแบบให้มันเป็นแบบ
เออ
spawn เองเกิดเองไม่ได้เหรอ
ไม่เอาลำบากเกิน
ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยค่อยขนมา
ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนเนี่ยเป็นแบบเพิ่งเริ่มไงอย่าเพิ่ง
คนนี้กูเคลียร์อยู่น่ะ
อย่ารีบอย่ารีบ
เออนายเคลียร์แบบพระเจ้าเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนแป๊บเดียว
เอาให้เป็นที่ราบให้มากที่สุดอะทำอะไรก็ได้เป็นที่ราบมากที่สุดเพราะว่าเป็นที่ราบ
คือแบบ เรียบๆเลยอะว่า
ก็เนี่ยเดี๋ยวเรียบสุดละ
แบบมันแบบ
ตรงเนินเขาอะต้องทำแบบตรงเนินเขาอะตรงเนินเขาต้องตัดเรียบๆไปเลย ตรงไหนมีหลุมอะไร
ใช่คือมึง ขุดเนินเขาเลยขุดทั้งหมดเลย
ก็เนี่ยพยายาม
เออ
ทำอยู่
บอกคำเดียวเนินเขาโคตรเยอะ
อ่านายขอซ้ายด้วยขอซ้ายขอซ้ายขอซ้าย
เออซ้ายเออเคลียร์ตรงนั้นพอดีมีทราย
ซ้ายหน่อย ขอซ้ายหน่อยขอซ้ายหน่อย
ตรงนั้นอะไอ้ว่าตรงนั้นมันมีพื้นที่ของทรายอยู่อะนี่ไอ้หยงนี่หยงหยงนี่นี่นี่ทรายทรายนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงเขาขอไปเก็บของ
เยอะเลย
ก่อน
แล้วเดี๋ยวขุดเพิ่มไหมแล้วเดี๋ยวพอกูขุดปุ๊บมึงหยิบนะไอ้หยงนี่พอขุดปุ๊บก็หยิบมา เออ
หนึ่ง
มาเขาเข้ากล่อง
หยงนี่มันมีอีกนี่หยงไอ้หยงมีอีกนี่ ตรงนี้ อ่ะ
หายแล้ว stream มาราธอน
โอ้เดี๋ยวนะกูสังเกตว่ามันเริ่มเป็นหินแล้วอ่ะมันเริ่มเป็นแบบชั้นหินแล้วตรงเนินเขาอ่ะ
เออก็ขุดไปเลยไม่เป็นไรขุดไปเยอะ
เอาขุดไปไม่เป็นไรหรอกมีที่ขุดอยู่
ขุดไป มันก็ได้
เดี๋ยวนะแกจะทำเป็นเดี๋ยวนะคือแกทำเป็น
เนอะ
smooth หิน smooth stone ใช่ไหม
อ่าใช่
งั้นเขาจะได้ที่ขุด silk touch ไปเลยแล้วกันเพราะว่ามันจะได้แบบเป็นหินเลย
นาย
อ่าขุดไปเลย
เขากล่องมาให้ละ
ไม่ต้อง เรา
เดี๋ยวไปเอาตั้งกล่องไว้ตรงนั้นเก็บของจิปาถะ
กล่องไหน
อะไรไว้ตรงนั้นที่เหลือ
โอ้แล้วกูต้องขึ้นไปเก็บเหรอ
หรือว่าที่กำลังไอ้นายเนี่ยไม่เขาลงมาตั้งให้แล้วเนี่ยตรงนี้
ไหนวะ โอเคโอเค กล่องนั้นกล่องนั้นกูขอโอ้ยเชี่ยไว้เยอะเกิน
เอากล่องนี้เป็นกล่องจิปาถะเลยมึงใส่แล้วก็ใส่ไป
กูจะเก็บ
มีอะไรในตัวใส่ไป
กูจะเก็บพวกดินในส่วนไหนเลยดินอะดินอะไรไม่กูเก็บไปก่อน
อ่ะ เออ งั้นอัน
อ่าทำตรงนี้ดีโอเค
นี้กล่องเป็นดินทั้งนั้น
ว่า
เอาที่เราวางแผนไว้ตอนแรกอะ
แล้วก็ เราต้องแบ่งส่วนนะ
แล้วเดี๋ยวกูจะคนผลัก MC กูจะคนผลัก MC เข้ามาวาเป็นคนแบบเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนั้นตรงรางรถไฟเดี๋ยวกูรับผิดชอบเรื่องการดันเข้ามา
จะได้
ไม่รู้เนี่ยมีเป็นแผนเป็นระบบ
หรือว่ากูรับผิดชอบเรื่องรถไฟหรือว่าก็ว่าไปทางนั้นเพราะว่ากูจะใช้มันมาเป็นเฟอร์แนน
ไม่กูจะรถไฟ กูจะรถไฟ
งั้นมางั้นเดี๋ยวเอามาครับพี่เฟอร์แนนที่กูมาครับพี่เฟอร์แนน
เอ้ยเอ้ยมึงเอ้ยงั้น
เออนี่ไงนี่ไงค่ำพอดีเลยไม่ได้เอาเดี๋ยวเขาเอา
กูไปดันก็ได้กูไปดันก็ได้
นะเขาดิมแท็กแป๊บ
ไอ้นายมึงรถไฟไปเลย
เดี๋ยวต้องรอสักที
ไม่ว่ารถไฟพี่เฟอร์แนนราคาพี่เฟอร์แนนอยู่ที่กู
มึงก็ไอ้นั้นไปเลยไปคุม
เออตั้งชื่อซอมบี้ว่าอะไรดี
ไปคุมเลย ชื่อว่า
เออเราชื่อว่า
วัน
ขี้
โอเคเขาตั้งแล้ว
ไก่
ตั้ง
เอาไปถามเพื่อนแล้วว่า
กูว่ามึงตั้งว่าชื่อว่าว่าแน่เลย
อ่าลากซอมบี้มาลากซอมบี้มา
ลากซอมบี้เหรอเอาเลยเหรอ
เอาเลยเอาลากมาเลย
จัดให้
แบบเร็วๆนะ
ไปฮะตอนนี้เราจะทำภารกิจลากซอมบี้บี้ซอมบี้นะครับว้าวตรง
วันนี้เราจะทำฟาร์มซีบอม
แห่ซอมบี้
ลากสีบอมขึ้น
ไปฮะ
อุ้ย
ไปล่อซอมบี้กันเลย
ไปหาซอมบี้มา
ต้องไปล่อซอมบี้นะฮะ ซอมบี้
โอเค
ซอมบี้ โหตรงนี้ไฟน้อยมาก
ลากมาแล้ว
ซอมบี้หายอ่ะไว้
แล้วเดี๋ยวให้มันขึ้นมา
ซอม เยอะไหมเยอะไหม เอากี่สิบล้านตัว
เอาตัวเดียวพอซอมบี้ตัวเดียวพอ
โอเค
อืมถึงกี่สิบเลยเหรอ
ไม่เอา10 ล้านตัวเอาตัวเดียว
เอเดน
อ่ะเดี๋ยวเราขุดตรงนี้ออกก่อนจะให้ซอมบี้เข้ามาได้ ไปฮะ เอ็นเยเกอร์นักประดิษฐ์ไป
มันจะมี
ไหนวะซอมบี้เอาแมงมุมไหม
เอากูเจอซอมบี้แล้ว
ไอสัตว์ กลับละ
อ้าว
ว้าวบ้านเราอาณาเขตใหญ่กว้าง
อะไรนะ
แต่สิ่งที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ คนก็รู้แล้วครับ
ซอมบี้
เอาดิเดี๋ยวกูไปช่วย เอ้ยกูไปดูฟาร์มก่อนดีกว่า หรือว่าเปิดผิด
ตามเรามาซอมบี้
อ้า
เราจะพานายไป
มาเนี่ย
ที่ที่นายไม่เคยไป
<laughs>
ขึ้นมาขึ้นมามึงขึ้นมา
พาซอมบี้ไปล่อ
ใช่ขึ้น
มันโง่ป่ะเนี่ยไปคนนั้นมานี่มานี่เออไปไปไปไอซีบอม เฮ้ยมันตามมาอยู่ถ่ายรูปคู่กับซอมบี้หน่อยดิ
อืม
กูคิดว่ากูร้อน
ถ่าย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 เฮ้ยมันตีกู
<laughs> ไปไปไปเอ้ยเพื่อนเนี่ยกูเจอเพื่อนใหม่ละ น่ารักมากเลยเห็นไหมเห็นไหมเออคู่กับมันมันไงมันไงงงงง มันไม่เจ้ากูด้วยเดี๋ยวเอาขึ้นไปขึ้นไป
ตั้งแต่คลิปว่าแล้วที่มันไม่เอากับมึงอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันทำเพื่ออะไร
เออใช่ใช่หยงตั้งแต่ creeper แล้วมัน creeper ก็ไม่ระเบิดใส่กู เป็ดเป็ดเป็ด
เออมันไม่ระเบิดใส่ว่าแต่ว่ามันระเบิดใส่
ไอ้คิวามาทำไมเนี่ย
อ้าว
โอ้แผนการล้มเหลวนี่
ทำไมอ่ะ
mission fail ไม่
ไอ้วาไม่มาขวางออกไปเลย
เออกูถูกไปแล้ว
อ่ะเฟียวจริงเหรอ
เป็ดเป็ดเป็ด
อืมปลูกไป
สวยแล้วก็เหลือแค่ NPC ไปเริ่มแผนเริ่มแผน go go go
อาฮิอาฮิอาฮิ เห็นไหมถ้าสองถ้าบล็อกเดียวมันจะไม่พอขั้นต่ำคือสองบล็อกอะความกว้างของเรือที่ไปได้แบบไม่ติดขัดอะสองบล็อก ให้มันติดขัดเลยสองบล็อกเนี่ย บาง ไหนขี่ด้วยดิเออขี่หลังยง
เอ้ยก็ได้นะก็ได้นะก็ได้นะ
เฮ้ย ขี่หลังใช่ได้แต่ว่ามันอาจจะแบบติดตรงนี้เออ
ผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมได้ NPC โนหนึ่ง วงการ RV ต้องสอบสะเทือน
เอาวี มาได้ไงวะ
มาได้อยู่แล้ว RV Free Fire
ปีไฟผักชีเอ้ย
PUBG
ตัดออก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 ไม่อย่าเอาเขาผักชีลงมาตัดออกตัดออกตัดออก
ไม่มีวัน
โอเคแค่นี้แหละ
มี
โอเคแค่นี้แหละ
เอาไปแล้วเหรออ๋อ
ลอง
ตัด
ลองขี่เรือดู
ด้านบนนี้มัน เดี๋ยวแกเห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันจะมีหยดลาวามาเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมเมื่อกี้ตรงนี้จะมีหยดลาวามาเห็นไหมเห็นไหมพวกเราตรงนี้มีลาวาแต่
อ่า
ตอนนี้
บนนั้นมีลาวาไป
เราก็ต้องมาต่อสะพาน
ลอง
NPC นะ
อะไรวะ
NPC จะได้ มาเป็น รถไฟนั่งรถไฟมาแบบสันติภาพ
แล้วเดี๋ยวกูขอขี่หลังด้วยขอขี่หลังไปด้วยดิเออไปเอาเลย
โอ๊ย
ไปเลยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไป
ได้
มีคนขี่
มาแล้วได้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 แล้วก็เลี้ยวเออแล้วก็ไปต่อได้ต่อแล้ว
โอ้ย
เรื่องอย่างนี้เนี่ย
มีคนขี่กันนะฮะ
เออ
โอเควาเร็ว
เรียบร้อย ก็ต่อเข้าประตู
เร็ว
ลิงจักจัก
อ่ะ มาจ้ะอินจาประดับประดา
อ่ะไอ้นายเอามาเอาเรือมานายเอาเรือมาเดี๋ยว
อยู่ไหนไม่อ๋อนี่ไง
พร้อมแล้ว
เราต้อง
เดี๋ยวขับแล้วไปเดี๋ยวขับไปเดี๋ยวขับไปเดี๋ยวขับ ไป
ปิด
ปิดอยู่เนี่ย
ปิด
ไอ้ยงออกไอ้ยงไปไอ้ยงไอ้ยงไอ้ยงดันเลยดันดันดันเดี๋ยววางให้
ไม่ใช่เข้าไป
ดันเดี๋ยววางให้ดันเลยเดี๋ยววางให้
เฮ้ยอยากรู้ว่ามีอะไรกันวะ
โอเคปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วไอ้ยงปิดแล้วยงปิดแล้วยงปิดแล้ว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 
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้อ้อย
แล้วก็
ดันมาเข้าไป
อ้อยเรา
เข้าไปแล้ว
อ้อยเรา5 บล็อก
โอเคโอเควางเลยวางวางประจำที่วางประจำที่วางประจำที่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 
เตรียมตัว
นี่ไม่แค่ตัวเดียวนะไอ้สัตว์
นี่ตัวเดียวเองตัวเดียวนี่คือจะบ้าตายแล้วเนี่ย
ปิดทางนี้ไป
อ้อย5บล็อกว่ะเฮ้ย6 บล็อกว่ะวะ
ตัวเดียวบ้าตายเลย เอาอีกแล้ว
โอเคได้
มันคือคน not responding ตลอดเลยเวลากู warp เนี่ยมันต้องขึ้นโปรแกรม not wait responding อ่ะไม่เข้าใจคืออะไร เนี่ยมันบอกโปรแกรม not responding
วางรถไฟ ก่อน
บังเลยเหรอ
ไม่เข้าใจว่าอาชีพมันจะขึ้นไหมโอ้โอ้ยอะไรเนี่ย
แป๊บ
นายอย่าดันนายอย่าดัน
โอ้ยเฮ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 ้ย
อย่าไปดันดิ
แล้วก็เอ้า ชิบหายละ
เอา
แม่งมาจุกสามคนนะ
เอาวางวางวางไปวางขยับไปกูออกให้กูออกกูขอเอาวางออกมา
กูออกเองมึงไม่มึงอยู่ในนั้นเลย
แล้วกูจะดันสัตว์น้ำไปกลับเข้าไป
ก็ได้
แล้วใครเปิดตรงนี้เนี่ยขึ้นไป
เอาไอสัตว์มันว้าไปนู่นเลยนาย
แล้วใครเอารถไฟมาโผล่ตรงนี้เนี่ย
ไอ้
เอา
นายพาแม่งว้าเข้าไปเลย
เอา เอา
<laughs>
อะไรอ่ะ
รถไฟวาร์ปได้
เอา เอาเอาวับวับเอ้าเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเมื่อกี้วางเห็นกูไหม
ก็มันวาร์ป เอ้ยนายวางเลยไหมวางเลยไหมเฟอร์นัน
มัน ออกแล้วออกแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มือให้ NPC เข้าไว้นั่นก่อนเข้า
นั่นแหละได้แล้ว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 ได้เอามันกลับเข้าไปอ่ะ
เฮ้ย
ดันมา
แบบเอารถใครมีรถไฟบ้างรถไฟมาก่อน
เฟอร์แนนเขามีเฟอร์แนนอ่ะ
ธรรมดา
นี่แล้วก็นี่รถไฟนี่
ธรรมดาอยู่นะเขามีแต่เฟอร์แนน
เอาธรรมดา
นี่รถไฟรถไฟนี่รถไฟรถไฟรถไฟนี่รถไฟรถไฟนี่
โยนไปโยนไปโยนไป
วางเลยวาง
วาง
วาง
แล้วก็
เอ้า
แล้วก็
ไป
แล้วก็วางวางมาคันโฟนเนี่ยเอาเหี้ยวาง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 คันโฟนเนี่ยวางวางวางนี่วางวางวางตรงนี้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 
วาง
วางแล้ว
เร็วๆวางแล้วก็เอาถ่านมาคลิกขวาตรงนี้ถ่านมาคลิกขวา
สวย
โอเค
เนี่ยไปแล้วฮะ ลันแล้วครับ
มันบอกแล้วมันเป็นสูตร
ลันตืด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 
แล้วก็ต้องลากมาตรงนี้ต่อ
แล้วลาก
ต้อง
ล้างล้างหมด
ไงต่อละ
ลากขึ้นมาตรงนี้
ล้างหมด ล้างหมด ไอ้เชี่ยนี่ยังคึกอยู่เลย
บอกแล้วว่าเนี่ย
มันยังคึกกว่ามันยังคึกไอ้เนี่ยแต่ว่า บอกนะถ้าขุดแล้วมันจะหายไปเลยนะมันต้องคราฟใหม่ถ้าขุดแล้วต้องคราฟใหม่บอกมันแต่วัตถุดิบยังอยู่นะแต่วัตถุดิบยังอยู่ลองขุดดูสิ
มึงดันมันไป ไม่กูดันไปก่อน
ขุดแล้วไม่ต้องนั่นไหนอะ
อ้าวมันต้อง
บอกแล้วว่ามันต้องใช้ของเยอะพวกมึงก็อยากจะสร้างเนาะ
เอารางเข้าไปต่อขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ต่อขึ้นไปต่อขึ้นไป
เขามีแค่เนี้ยรางหมดละเดี๋ยวเขาไปดูรางแป๊บ
ว้าว
อย่า
มันโคตรอยากลาจริงนะเนี่ยไม่ไหวละ
ก็
ก็ปวดหัวพวกมึงเลย
เอาแล้ว เรือไหนเรือหาย
เชื่อ
แล้วเรือที่ใคร
เรืออยู่ที่เขา เรืออยู่ที่เขา
เออ แล้วกูจะเรือกลับแล้วกูจะเอาอีกทีเข้าไปยังไงวะเนี่ย มันไม่มีเรือ
โอ้
ฟังเปิดนั้นด้านหลัง
ไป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 ไม่เคยเข้าดู Nether เท่าไหร่เลยเพราะเข้าดู Nether ทีไรไม่บรรลัยทุกรอบ บอกเลยมันพอเข้า Nether ทีไรบรรลัยทุกบรรลัยจริงๆนี่เคยหล่อนที่ไม่บรรลัย
กด NPC ไปด้วยยัง
ฟาร์ม NPC โนหนึ่ง นะ
เนี่ยมันชอบขึ้น not responding อ่ะไม่รู้ว่าในคลิปมันจะขึ้นไหมใน OBS อ่ะไม่รู้ว่าขึ้นไหม เรียบร้อยคอมกู
ความดีเด่นประจำปี
นี่ไงเจอทางแล้วแล้วก็ต้องให้ MC มาปัญหาคือกูไม่มีไม้ครับแล้ว
เอา
เออขอเข้าใหม่แบบมันบั๊กไอ้สัส
อ้าวยังออกเหรอ
โอเคได้แล้ว
นี่ไง
นี่ไงกูถึงรางรถไฟแต่ว่ากูไม่มีรางรถไฟ
เขาต่อราง
กูไม่มีรางรถไฟ
สัตว์
แล้วหนึ่ง
เขามีเป็นที่อะไร
ก็ไม่ มีรางรถไฟอย่างมีแต่ว่ามันมีรถแต่ว่าไม่มีไม้คาร์ด
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เฟอร์นั้น
นั่นกูรออยู่
ต้องลากเฟอร์นั้นเข้ารางอะไรวะ ไปเข้ารางไปเข้ารางไป
อาจจะได้ยินก็ได้
เอออาจจะ
โอ้ติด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 บักบัก
ชิบหายแล้วไง
NPC บัก
กูขับให้อยู่ โอเค
เข้าแล้วเข้าแล้วแล้วเลย
มึงขับเลย เดี๋ยว
อย่าทำให้อย่าให้
ดีๆนะจ๊ะโอเคนะครับ นี่เปิดน้ำไปซีแล้วก็ ว่ายน้ำต่อ
ไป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 ขอขัง NPC บ้างขังไว้ก่อนขังไว้ก่อน
ตัดละ
โอเค
ไงต่อ
ปิดตรงนี้ไว้โอเคแล้วก็ ทุบ
เอ้ยไม่ซีหนี มันออกไม่ได้นะมันมีนั้นน่ะ หายแล้วมันกลับบ้านไว้นึงบล็อก ไป
นั่งลง
ไป เอ้ย
ก็ตึกว่า นี่มันนั่งเรือนั่งเรือเพื่อน เพื่อนเพื่อนอยากคิดสั้นเพื่อน
พอละ
สวยนั่งละ
กลับมาละ
เอาดิยองจัดเลย
จะ เอาเรือไหมนี่จะเอาเรือไหมแล้วใครไอ้วามึงไม่วางคาเพชรในฟาร์มไก่เนี่ยเอานี่เอามาละ
เออเบาๆเบาๆก่อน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 
เอาเรือไหมนี่เอาเรือไหม
เบาๆก่อนเบาๆก่อนเบาๆก่อน
คนวันนี้คนนี้ก่อน
เอาเรือไหมนี่
เดี๋ยวคุณไป
อ๋อ
เบาๆก่อนเบาๆก่อน
ไม่มีใครตอบเลย
ไอ้โยงมึง
NPC กู
ไม่
อย่ามน
NPC NPC
มึงอย่ามน
มีใครเอาเรือไหมนี่
ไอ้วาขุดขุดไอ้วาขุด
เอาเรือไหมฮัลโหล
คุณแล้วคุณแล้วคุณแล้ว
ไอ้วา
คุณแล้วคุณแล้วคุณแล้ว
โอ้โอ้โอ้
อ้าวถามว่ามีเรือยังมีเรือยัง
มีแล้วมีแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออไม่มีมั้ง
ไม่มีมั้งไอ้สัส
ไกลแล้ว
เอาดีๆตอบไว้เลยครับเนี่ย
มีแล้ว
เออ
เฮ้ย
โอเคกันตรงนี้ด้วยเออสวย
เอาก่อน แม่งเลย
โอเคแล้วก็ดันเข้าไป
ไปเออ ตัวแรกไอ้
นะรอแล้วทำไมครับพี่เฟรนมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ไม่รู้
เข้ามาแล้วยังไงต่อ
เอาไหมครับธรรมดาก่อน
ไปนั่งมึง นั่ง เอ้ยโยงโยง
โอเคนะ
ไม่กลับบ้านไม่กลับบ้าน
เฮ้ย
โอเค
ไปไว้ทุกคนทำประมาณนั้นเลยฮะบอกคำเดียวยากสัตว์สัตว์ เขาไม่รู้นะกำลังมันจะพอส่งขึ้นไปน้ำมนต์ได้ไหม
เดี๋ยว ก็มาครับพี่เฟอร์นันด์นะมันทำได้อยู่ช่วงนี้
ต้องพอได้ ต้องได้ต้องได้
นะไม่พอ ทำไมครับไม่ครับไม่ครับไม่ครับพี่เฟอร์นันด์อยู่ไหนอ่ะไม่ครับพี่เฟอร์นันด์
มันไปไม่ถึงว่ะมันต้องรีบต้องใช้นั้นอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ต้อง
ไม่ครับไม่ครับพี่เฟอร์นันด์อยู่ไหนอ่ะไม่ครับพี่เฟอร์นันด์อยู่ไหนอ่ะ
ขนไป
อย่าถามกูกูไม่รู้เออดันไปอยู่
อ้าวแล้วใครวางแล้วใครวางอะไรเออดันได้
1 2
ขนไปขนไปขนไป ขนไปต้องขนขึ้นไป
ไปไปไป
ขนขึ้นไป ขนขึ้นไปเออ
ถึงแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 คิดสั้น
Oh my god
ยงอย่าเพิ่ง
แล้วกูทำอะไรบ้างอ่ะ
แป๊บแป๊บอย่าขุดอย่าขุดอย่าขุด อย่าขุดไม่
ไอ้เหี้ยดังไอ้ยงดังกูตกไอ้เหี้ยเกือบตาย
อ่ะกูถอยออกมาแล้วเอา
สัส
หายังไงวะเดี๋ยว
สวยเอาเลย
โอ้ยเกือบตายแล้วอีกเวนเลยโอ้ย
ได้แล้วฮะจังหวะนี้
ตายหมดแล้ววะเนี่ย
แม่ง
ตัวแรกของโลกโนนหนึ่งวงการ NPC ตัวแรก
เอ้า ปัดปัด
โอ้ยอย่าดัน้
โอ เข้าแล้ว
เอ้ยตัวแรก
ไอ้สัตว์แม่งดันกูเวน
ตัวแรก
ดันอะไรเหรอแล้วมึงเดินมาชนกูกูชิปอยู่เนี่ย
แล้วกูยืนอยู่ตรงนี้
มึงจะมาชวนไหมล่ะ
แล้วก็รอแค่
โดนบัฟอะไรเนี่ย
รอให้โกเลมมาเกิดตอนกลางคืน
ไม่ต้องเอาอีกสองตัว
3 อ๋อเออไป2ตัว
โอเคไป
ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
ถือว่า
แล้ว
สองตัว
จะแบ่งหน้าที่กันยังไงจะแบ่งหน้าที่กันยังไง
ไม่ไอ้ยงเอาเรือไปก่อนเดี๋ยวเรือบัก
ไม่รู้ดิ ไม่เขา
เดี๋ยวนะนี่เดี๋ยว
มันต้องทางไหนวะเดี๋ยว
เขาหันหน้าไปทางนั้นนะหันหน้าไปทาง เออ
ไม่ดี
เขาว่านะลากขึ้นอย่างนี้ง่ายกว่าเยอะ ลากขึ้น ลากขึ้น
ไม่ดี
ลากขึ้น
เอาคนนั้นพอแล้ว
ลากขึ้น
ไป ยกคนนั้นไปแล้ว
ไปเออเนี่ยได้แล้วไอยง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 เออนั่นแหละไปแล้วเอออ้าวมันไม่เข้าไปอ่ะ มันติ่งอ่ะ
มันตีหิตอะไรวะ
มัน
อ๋อมีอันเก่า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 
เนี่ยมันมีอะไรครับ furnace อยู่ข้างในอ่ะมันมี furnace อยู่ข้างใน
ไม่ได้ขอใช้สมาธิแป๊บ ก็ขุดอันนี้
กันไว้ป้องกัน
โอเค
ป้องกันภัย
เฮ้ย โอ้โหไม่ทัน
บล็อก
แล้วก็จะมีโกเลมตามหลักสูตรจะมีโกเลมเกิดใช่ไหม
รอดูรอดู
รอ
มาฮะ
ให้
ประสบความสำเร็จไหมเราไปดูกันเลย
นอนนอนนอนเลยนอนเลยนอนดินอน นอนเพื่อนนอน เฮ้ยนอนนอนเร็วมันนอนแล้ว
ใครนอน
ยังไงโยนี่
มันเมื่อกี้มันนอนแล้ว
มันไม่ยอมน
มาฮะลุ้นกัน
มันต้องเกิด
อนอ่ะ
หลักสูตรต้องเกิดฮะ
นี่กันนี่กำลังกดอุ้ยลุ้นว่าสุดเอา
อ่ะ นอนละ
มัน
สุดต้องเกิด
นอนละหนึ่ง
นาที อย่างอันตราย
ไงนอนแล้วหนึ่งอ้าว
เหล็กของเราใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะก็ผมมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งคืออย่าตีมันนะครับเชื่อผม คืออย่าตีมันเลยเพราะว่ามันอาจจะบ้าคลั่งนะฮะแต่อย่างน้อยก็ได้ฮะเป็น iron golem แต่คือว่ามันเดินป้วนเปี้ยนแต่เมื่อกี้เราได้มันอยู่ด้านบนฮะแต่ไม่รู้ว่าตัวนี้ออกมายังไงไม่น่าฆ่าฆ่าไป คือแบบว่า คือตอนแรกอะ iron golem มันจะเกิดด้านบนนั้นครับส่วนปกติมันจะเกิดด้านบนชี้เดี๋ยวไปช่วย นี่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  นี่ ตาย
แล้วทำไมเกิดด้านล่างมันไม่เข้าใจ
ก็คือปกติ
ว่าทำไมมันเกิดด้านล่างอ่ะ
iron golem มันจะเกิดด้านบนฮะแต่ว่าวันนี้มันมาแปลกมันเกิดด้านล่างฮะก็คือหลักการทำงานของมันก็ง่ายๆฮะในเมื่อ NPC มันอยู่นะคะ iron golem จะเป็นตัวที่จะเป็นตัวที่จะปกป้อง NPC ฮะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ปกป้องชาวบ้านอยู่ปกติแล้ว แล้วมันก็เลยจะ spawn ครับแล้วเราก็เลยทำเป็นตัวรอดนั้นเพื่อให้มัน spawn ด้านบนฮะแต่อยู่ดีมันลุกมันมาด้านล่างยังไงแต่ก็ได้ผลผลิตนะฮะเมื่อคืนคือมันนะได้แล้วเห็นไหมครับ
แต่ก็ทำเร็จ
นั่นแหละได้แล้วผมขึ้นไปให้ดู ก็คือแบบว่า
ขนาดได้แล้วไหนมันกำลังเผา
เนี่ย เนี่ยตายละเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะไหลลงมาดู copper ตรงนี้แล้วก็จะลงมาตรงนี้เห็นไหม คือก็ฟาร์มเหล็กนี้ผมบอกเลยว่าใช้งานได้ดีจริงๆฮะผมบอกเลย ก็ผมมาแก้ปัญหาคือตอนแรกผมแก้มานานแล้วว่าเอ้ยทำไมมันไม่ได้สักทีวะตกลงคือผมก็เพิ่งมารู้ว่ามันคือปกติตอนที่ผมไปยืนดูอะปกติคือผมไปดูคลิปคนอื่นคือ NPC มันต้องนอนเว้ยแต่คือตอนนี้มันไม่นอนผมก็เลยงงก็เลยหาวิธีแก้ตกลงคือมันได้ครับ คือผมไม่ได้ทำอะไรแต่มันก็ได้เฉยเลย ก็โอเคครับก็ประมาณนี้ได้ไหมเกิดมาอีกอะนั่นอะโดนอะ เนี่ย คือมันก็แค่มาปกป้องไอ้พวกเนี้ย ก็บอกนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ คนนะว่าจะได้ทีละเท่าไหร่ของผมนะ มันจะสุ่มตั้งแต่3 ถึง 6ครับ ตอนแรกผมได้5แล้วตอนนี้ผมก็มาได้3ฮะโอเคฮะ ประมาณนี้เลย โอเคครับเจอกันใหม่ใน
วัวแม่มึงแหละเปรต ปลาไอ้ควายไม่ใช่วัว วัวเปรตอยู่วัวแม่มึงแหละวัว ช่วยเด็ก